การทำกระทงแล้วก็การประกวดหนูน้อยนพมาศกันบ้างนะครับ ผู้ปกครองยะลานำบุตรหลานเลือกซื้อวัสดุทำกระทง ซึ่งดอกไม้ใบตองปรับขึ้นราคา ขณะที่โรงเรียนอนุบาลก็จะประกวดหนูน้อยนพมาศสร้างสีสันช่วงเทศกาลลอยกระทงครับ ช่วงลอยกระทงบรรยากาศร้านขายดอกไม้เขตเทศบาลนครยะลาคึกคักครับพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นำหยวกกล้วยใบตอง ดอกไม้ชนิดต่างๆ วัสดุทำกระทงออกมาวางจำหน่ายกันทุกร้าน โดยราคาส่วนใหญ่ยังคงเดิมมีบางอย่างที่ปรับขึ้นเล็กน้อย โดยร้านพี่แดงถนนรวมมิตรบอกว่าหยวกกล้วยนะครับอันเล็กขายอยู่ที่ 10 บาท กลางก็ 15 บาท ใหญ่ 20 บาท ดอกไม้นี่ปรับขึ้นเล็กน้อยครับ ใบตองขึ้นราคาขายพับละ 15 บาท สำหรับราคากระทงที่ประกอบไว้แล้วเหลือแต่ไปประดับดอกไม้ก็ขายอยู่ที่ 35 บาท ส่วนกระทงขนมปังอันละ 65 บาท ขณะที่พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต่างนำบุตรหลานมาเลือกซื้อ ทั้งหยวกกล้วยใบตองดอกไม้ธูปเทียนวัสดุอื่นๆ เพื่อเตรียมทำกระทงทำให้บรรยากาศบนลอยกระทงได้กลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังโควิด -19 คลี่คลาย เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีวันลอยกระทงครับ
ทางด้านร้านคุณเก๋ถนนผังเมือง 5 บอกว่าปีนี้ขายดีโดยเฉพาะกระทงขนมปังไม่มีเข็มไม่มีตะปู ซึ่งลูกค้าที่รักธรรมชาติชอบมาก มีแบบแปลกๆใหม่ๆนะคะ และพอลอยเสร็จก็จะได้เป็นอาหารให้กับปลาได้กินด้วย ส่วนกระทงที่ทำจากใบตองก็ขายดีเช่นกัน ปีนี้ราคากระทงขนมปังไม่ขึ้น เริ่มต้นที่ 40-50 บาท ส่วนกระทงใบตองสดปรับขึ้น 5 บาท ต้นทุนดอกไม้ใบตองสูงขึ้น ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาสามารถไปร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีวันลอยกระทงได้ ตามสถานที่ใกล้บ้านที่มีการจัดกิจกรรม ทั้งที่สวนศรีเมือง ชุมชนบ้านร่มสเต็ง เทศบาลเมืองสเต็งนอก และที่ตำบลหน้าถ้ำจังหวัดยะลาค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันลอยกระทงโรงเรียนรังสีอนุสรณ์ยะลาได้จัดกิจกรรมวันลอยกระทงและการประกวดหนูน้อยนพมาศแผนกอนุบาลนะครับซึ่งมีนักเรียนชั้นอนุบาลเข้าร่วมประกวดทั้งหมด 18 คนครับโดยแต่ละคนก็จะแต่งกายสวมชุดไทยกันอย่างน่ารักและสวยงาม ซึ่งจะคัดเลือกเนี่ยให้เหลือ 5 คนเพื่อเข้ารอบตัดสิน ส่วนการแสดงของเด็กๆก็จะมีทั้งรำวง การแสดงความสามารถพิเศษ การตอบคำถามนะครับซึ่งเด็กๆต่างก็สนุกสนานโชว์ความสามารถท่ามกลางกำลังใจจากพ่อแม่ผู้ปกครอง ซึ่งการตัดสินก็จะถูกดูจาก บุคลิกภาพ การเดิน การยืน การไหว้ และการยิ้ม การแต่งกาย รวมไปถึงปฏิภาณไหวพริบจากการตอบคำถามและสัมภาษณ์ครับ
สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะ นอกจากจะเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีวันลอยกระทงแล้ว ยังส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกถึงความสามารถสร้างความรักความสามัคคี การอยู่ร่วมกันในสังคม ตลอดจนยังเป็นการเสริมสร้างสติปัญญาอารมณ์จิตใจของเด็กๆอีกด้วยค่ะ